โอเคครับ สวัสดีครับ ผมเล็กเชสิตจากบริษัท codemobiles แล้วก็น้องแคลร์นะครับ เรามาต่อกันคลิปที่ สอง กับภาษา Golang นะครับ ในการทำ RESTful Web เอ พี ไอ นะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ย เราได้มีการทำส่วนที่เป็น เอช ที ที พี GET แล้วก็โพสไปแล้วล่ะนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆมีการเหมือนกับ map นะครับ เจ้าตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ เจ้าตัว JSON นะครับ กับเจ้าตัว Object ก็คือเจ้าตัว struct username มีสอนไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในเคสนี้เราก็ใช้ Postman นะครับ อันนี้เบื้องต้นก่อนก็ Postman เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะ backup collection ไว้พวกเราเลยนะครับ พวกเราจะได้สามารถเอาไป test ได้ ก็เดี๋ยวผมจะทยอยทยอย backup นะครับ ก็ว่าแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาต save ก่อน save นะครับ แล้วก็ทำการ export นะครับ รู้สึกจะเป็นตัวนี้นะนะครับ แล้วก็ export ออกมาเป็น JSON เลยแล้วกันนะครับ ปึ้ง โอเค ได้นะครับ enter โอเค ก็ทิ้งไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ก็ผมจะ move เจ้าตัวไฟล์นี้ทิ้งไว้ที่เจ้าตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็เผื่อว่าใครอยากจะ import ก็ import ได้นะครับ เอาล่ะ ก็ผมจะทยอยเพิ่มแล้วกัน เพราะว่าในคลิปนี้อาจจะไม่มีก็อาจจะไปดูตัวล่าสุดนะครับ เอาล่ะ คราวนี้เรากลับมาที่ตรงนี้ก่อน ในคลิปที่แล้วเนี่ยเหมือนกับอาจจะคร่าวๆกับเจ้าตัว เอช ที ที พี get ไป คราวนี้พี่อยากจะได้ get แบบที่สามารถรับพวก string query ได้ด้วย เช่น hello เนี่ยเปลี่ยนจาก
อืม
hello world เนี่ยให้เป็น hello แล้วก็ string query ที่เข้ามานะครับ ก็ต้องย้อนไปดูที่สไลด์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ต้องมาดูกันเลย มันอยู่ไหนเอาไงเอ่ย
อ่า
ครับ
ก็ไอ้นี้ผมจะทำ query เป็นแบบ delete ครับ ถ้าเกิดว่าจะทำเป็น get เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวเริ่มสร้างเลยก็ได้ครับ
อือฮึ อ่า โอเค
สร้างมาใหม่เลยครับ
งั้นพี่ต้องทำไงบ้างครับ ก็คงต้องทำอีกสักตัวนึงใช่ไหม
ใช่ครับประกาศฟังก์ชันเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นอ่า <coughs> get แล้วกันนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนจาก hello world นะครับ ก็ get อ่าอาจจะเป็น get อ่า username แล้วกัน สมมุตินะ get username นะครับ แล้วก็พี่ก็เดาว่าเดี๋ยวตรงนี้มันต้องมีการส่ง username เข้ามาใช่ไหมนี่ก็ username แล้วก็ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องทำการผูกเป็นตัวแปรแทนเนอะนะครับ
ครับ
ไอตัวแปรตรงนี้พี่จะใส่อะไรเข้าไปดีครับเนี่ยให้เราพิมพ์เลยดีกว่า
อ่าเป็น username ก็ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับขอเข้าไป
อ่า
remote control หน่อยครับ
อ่าโอเคพี่ไม่ได้แชร์หรอครับเข้ามาอย่างเอ่ยเข้ามานะอ่าพิมพ์เลยนะครับ
โอเค
สาธิตเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะโอเค
มันพิมพ์ไม่ได้ครับ
พิมพ์ไม่ได้ด้วยโอเคนั้นบอกพี่มา
ก็เป็น username ก็ได้ครับ
อ่ะพิมพ์คำว่า username นี่เลยเหรอครับ
username ฮะครับ
ได้ต่อครับ
ก็เราก็
นี่ ครับ
ประกาศรับตัวอ่า query มาครับ ก็เป็นนี่ได้แล้วครับ
อ่ะโอเคครับเชิญเลย
ก็เป็น user ประกาศตัวแปรเป็น short form นะครับ ก็เป็น
ครับผม
c query ใช้คำสั่ง c query นะครับ ในการรับ
อือ ฮึก็คือ context ที่มา query นะอารมณ์คล้าย next เจ
ใช่ครับ
เอส หลายๆภาษานะครับ
เป็น user
ครับผม
แล้วก็
user หรือ username นะ
username ครับ
อ่าโอเคครับผมก็พอจะเดาทางได้แต่พิมพ์ต่อให้เสร็จเลยครับเชิญเลย
ก็เป็น username
โอเค
ครับ ก็เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อย โอเคคราวนี้เราก็ต้องลอง test ดูนะว่ามันจะสามารถรับได้หรือเปล่าก็คงจะต้องมาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็
ใช่ครับ
ใส่เข้าไปถูกต้องไหมนะครับ
ใช่ครับ
คราวนี้ประเด็นคือถ้าเกิดเราประกาศ get สองตัวภายใต้ route เดียวกันเนี่ยมันจะมีปัญหาใช่ไหม
อืม
ถูกปะนั่นเราอาจจะต้องเปลี่ยนชื่อตรงนี้ให้เป็นอีก
ครับ
route หนึ่งนะครับก็อาจจะต้องเป็นคำว่า username แล้วกันนะก็คืออาจจะเป็น get นะครับอาจจะ
ครับ
username เฉยๆก็ได้ username นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเป็น get username ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาละก็เราก็ npx go mon นะครับแล้วก็เราต้อง build ใหม่ไหมไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ
build ไม่ต้องเนอะเรา
ไม่ต้องครับ
build ครั้งเดียวนะครับเราก็ index นะลง ซี ดี ไปก่อนนะครับก็รู้สึกจะเป็น exam แล้วก็เป็น RESTful นะครับแล้วก็ ซี ดี ไป demo หนึ่งนะครับ intro เหมือนเดิมเพราะยังถือว่าง่ายๆอยู่นะครับแล้วก็ npx นะครับแล้วก็ go mon นะครับ index ปึ้งจะได้ไหมอ่าโอเคยังไม่ error นะครับก็คงต้องใช้เจ้าตัว postman ในการเช็คนะครับก็ของเดิมเนี่ยมันมีโพสต์อยู่นะครับผมก็คงจะต้องสร้างขึ้นใหม่ผมคงใช้วิธีการ duplicate แล้วกันนะครับปึ้งขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ edit นะครับเพื่อแก้ชื่อมันก็ให้เป็น get username แล้วกันนะครับสำหรับ get ธรรมดาเราคงไม่ต้องทำแล้วเนอะนะครับแล้วก็คงต้องเปลี่ยนเป็น get ใช่ไหมแล้วอันนี้ก็ slash username เนี่ย
ใช่ครับ username ครับ
แล้วก็ตามด้วย string query เช่น code mobile เอาล่ะกด send เลย ชัวร์อ้าวไม่ได้
อ่าต้องต้องเป็นต้องระบุตัวของอันนี้ด้วยครับ
อ๋อต้องตัว key ด้วยใช่ไหม
ตัว key ครับ
น่าลืมไป username เท่ากับ
username อ่าครับ
ชัวร์อ่าโอเคได้ละ อันนี้ถ้าเกิดมีหลายตัวก็ก็ยังได้นั่นพี่ขอลองเพิ่มอ่าอย่างเช่น and นะครับแล้วก็ password ด้วยแล้วกันโอเคป่ะเท่ากับ
ครับ
หนึ่งของสี่ดูซิว่าจะดึงได้ไหมตอนนี้เราไม่ได้ทำการดัก
แล้ว
ถูกป่ะมันก็ไม่ได้
ใช่ครับ
นั้นเราก็อาจจะต้องทำการมาที่ตรง get username นะครับแล้วก็ผมขออนุญาตแถม password ไปด้วยกับกับนี้นี้ อันนี้ผมว่า syntax มันน่าจะมีลูกเล่นที่มันทำพวก spreading ทำอะไรพวกนี้ได้นะแต่ว่า เอาง่ายๆก่อนละกันนะครับอันนี้ก็ได้ password อันนี้เราก็ echo กลับไปใช่ไหม
ครับ
นะครับ ก็จริงๆเราสามารถ form ภายใต้ user object ก็ได้นะแต่ว่าโอเคอย่างนี้ดีกว่า โอเค แล้วก็อันนี้ก็ให้เป็น password เนอะนะครับ
ครับ
พี่ไม่แน่ใจว่ามันใส่แบบอารมณ์แบบอย่างนี้ได้ไหมตัวเดียว
อืม
<laughs> ไม่รู้ไงไม่น่าจะได้ไง
ไม่
ลองดูไหม
ไม่แน่ใจครับลองลองดูก่อน
ต้องลองดูนะอ่าลองดูชิบหายไหมชิบหายนะครับตายเลยนะ <laughs> ก็นั้นเอาอย่างนี้กันผมนึกว่าจะเหมือนกับพวกอ่า JSON เอ้ยเหมือนพวก JavaScript
เพราะว่ามันมัน อืม
มันน่าจะโง่ๆนิดหนึ่งนะ นะมันคือผมว่าเข้าใจว่ามันโง่เพื่อจะให้มันเหมือนผลักภาระไหมโปรแกรมเมอร์มันได้ทำงานในไวนะครับ
ครับ
โอเคก็ได้เนอะนะครับอันนั้นคือกรณีของเจ้าตัว
ครับ
string query นะครับ เอาล่ะ ในคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาลองแบบที่เป็นพวกพารามิเตอร์มั่งก็คือ param โอเคนะเดี๋ยวแบ่งเป็นตอนๆโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ